ค่ะและอีกอย่างนะคะกล้วยนี้ดูแลง่ายมากนะคะแค่ใส่ปุ๋ยขี้วัวธรรมดานี่แหละค่ะปุ๋ยขี้วัวนะคะใส่รอบๆให้ห่างจากกอกล้วยสักประมาณ30 เซนก็ได้นะคะนั่นแหละค่ะใส่รอบๆไปเลยค่ะเขาจะ ออกลูกได้เร็วนะคะติดลูกเร็ว หวีใหญ่นะคะแล้วก็หน่อก็ขยายได้เร็วด้วยนะคะแต่ก็อยู่ที่ตัวเราว่าเราต้องการ การค้าเพื่อหนึ่งบางคนก็ขายใบบางคนก็ ขาย ลูกกล้วย อย่างเงี้ยนะคะก็แล้วแต่ว่าท่านทำเพื่อประโยชน์อะไรเนี่ยนะคะถ้าท่านขายใบเนี่ยก็ควรที่จะต้อง ให้หน่อออกเยอะๆแต่ถ้าท่านขาย กล้วย ผลของเขาเนี่ยอาจจะต้องมีการควบคุม ไม่ให้เขา แบบว่ามีหน่อเยอะจนเกินไปอันนี้ต้องควบคุมนะคะเพราะว่าไม่งั้นมันก็จะเหมือนกับการเสียพลังงานในการที่จะต้องกระจายอาหารไปหน่ออื่นๆนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องควบคุมมันนิดนึงนะคะแล้วไงแม่ไผ่มีโอกาสไปสวนก็จะไป เขาเรียกว่าสาธิตหรือบรรยายให้ท่านดูนะคะว่าความแตกต่างในการดูแลกล้วยนะคะว่าอะไรดีที่สุดในแง่ของความ เขาเรียกว่าความต้องการของ แต่ละท่าน นะคะก็แต่ละสวนก็ไม่เหมือนกันนั่นแหละค่ะว่าท่านต้องการขายใบขายผลเขา อะไรอย่างนี้มันก็จะการดูแลต่างกันนั่นเองนะคะโอเคค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะแล้วยังไงตอนนี้ยังอยู่กรุงเทพอยู่นะคะมีโอกาสลงไปสวนก็เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ท่านผู้ชมดูแต่ท่านสามารถย้อนกลับไปดูคลิปที่แม่ไผ่ถ่ายบรรยากาศสวนเนี่ยจากต้นกล้วยต้นนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะมีคลิปเหมือนกันนะคะค่ะวันนี้เดี๋ยวแม่ไผ่ก็ จะให้ท่านผู้ชมดูกล้วยนะคะที่ส่งมาจากสวนนะคะให้คนสวนส่งมาให้นะคะ ก็เป็นกล้วยที่เราปลูกเองนะคะแล้วก็มีความสุขมากเลยค่ะกับ ขนาดของกล้วยนะคะมันใหญ่มากๆนะคะ ตอนที่เราลงไปเมื่อเดือนมีนาคมเขาก็ยังไม่สุกนะคะก็ วันนี้วันที่30พฤษภาคมแล้วนะคะคนสวนก็ส่งมาให้ก็อาจจะแบบสุกเกินไปก็ได้ค่ะแต่นั่นแหละค่ะก็ที่จริงเขาควรจะ ส่งลูกที่มันดิบมาให้เราแต่นี่เขาน่าจะส่งที่มันห่ามจนเกินไปมันก็เลยบางลูกก็สุกจนเกินไป แต่ก็อยากที่จะแนะนำนั่นแหละค่ะว่ากล้วยเนี่ยน้ำว้าเนี่ยถ้าเราเลือก พันธุ์ที่มันลูกมันโตอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นพันธุ์กล้วยน้ำว้าพันธุ์เกษตรนะคะ ลูกเขาจะโตแล้วก็ ลำกล้วยก็ ใหญ่นะคะใบกล้วยก็ใหญ่สามารถเอาไปใช้ได้ทุกส่วนเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นลำกล้วยนะคะไปสับให้เป็นอาหารปลาอาหารหมูผสมกับรำอย่างนี้ก็ได้นะคะลำกล้วยหรือแม้กระทั่งไปทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยอย่างเงี้ยนะคะมันจะใช้ประโยชน์ได้เยอะ กว่ากล้วยที่เป็น สมัยที่แม่ไผ่เด็กๆเคยปลูกกล้วยแต่มันเป็นต้นเล็กๆนี่ที่สวนก็มีปลูกหลายสายพันธุ์นะคะแต่เผอิญตอนนี้แม่ไผ่มาอยู่กรุงเทพแล้วก็เลยไม่ได้ถ่ายภาพตรงนั้นให้ท่านผู้ชมดูนะคะแต่ก็อยากจะแนะนำว่า เราอะนะคะทุกท่านเลยถ้าจะปลูกกล้วยแม่ไผ่แนะนำให้ปลูกกล้วยพันธุ์ เกษตรนะคะเดี๋ยวแม่ไผ่จะมีภาพที่ถ่ายอยู่ที่สวนมาให้ดูนะคะแต่อาจจะไม่ได้อาจจะเป็นภาพนิ่งนะคะเพราะเป็นภาพถ่ายแต่ถ้าเป็น VO ท่านสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะว่ากล้วยที่สวนนะหวีใหญ่มากแล้ว ลำต้นก็ใหญ่มากนะคะแต่มันก็จะมีพันธุ์พื้นบ้านที่เล็กๆอย่างนั้นแนะนำเลยค่ะถ้าใครจะปลูกเพื่อการค้าไม่ว่าจะขายผลของเขาขายใบ อย่างเงี้ยนะคะเราก็ควรที่จะต้องปลูกให้มันแบบ คุ้มค่าก็คือพันธุ์เกษตรพันธุ์นี้เลยเดี๋ยวแม่ไผ่จะชิมนะ พูดมากไปแล้วใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวจะชิมให้ท่านดูว่ามันอร่อยขนาดไหนเนี่ยกล้วยนะคะ เนื้อเขานะคะ หวานธรรมชาติเพราะว่า เราไม่ได้ใส่เคมีเลยที่สวนเราเนี่ยจะใช้แค่ขี้วัวนะคะแล้วก็เป็นขี้วัวจากชาวบ้านนั่นแหละค่ะเป็นวัวที่แบบ มีทั้ง บางที่ก็เป็นวัวนมนะคะแล้วก็แต่บางทีเราก็ใช้ขี้วัวที่คนที่เฝ้าสวนเราอะค่ะเขาก็เลี้ยงวัวอันนั้นเป็นวัวแบบไม่ให้วัวนมเป็นวัวทั่วๆไปอะค่ะมันก็จะส่วนมากก็จะเน้นกินหญ้านะคะแต่ถ้าเราใช้วัวบางคนที่เขาเป็นฟาร์มวัวนมมันก็อาจจะดีในแง่ของ เขาเรียกว่าสารที่ออกมาจากอาหารที่ให้วัวนะคะมันก็จะได้เยอะ กว่าวัวที่เลี้ยงด้วยหญ้าอย่างเดียวนะคะแต่ไม่เป็นไรเราก็อุดหนุน เกษตรด้วยกันนะคะทั้งใครที่เลี้ยงวัวนมแล้วก็วัวทั่วๆไปนะคะก็โอเคนะคะนี่แหละค่ะที่อยากจะบอกว่า ถ้าจะปลูกกล้วยต่อไปนี้แนะนำกล้วยเกษตรแบบนี้นะคะแล้วยังไงมีโอกาสลงไปสวนอีกครั้งจะไปถ่าย ต้นเขาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามช่องแม่ไผ่นะคะสวนไผ่สร้างสุขค่ะสวัสดีค่ะ